เนี่ยเป็นการเกษตรนะของประเทศจีนในทุกที่ก็จะไม่มีว่างเลยนะ ปลูกข้าวโพดแก้วมังกรพริกถั่วลิสงข้าวโพดอะไรต่างๆที่เขาจะมีความหมายมากเลย ก็ไปอยู่ฝั่งประเทศไทยประเทศลาวที่ก็จะปล่อยรกร้างมีแต่หญ้าขึ้นนะ ของจีนก็จะมีคุณค่า เล็กน้อยเขาจะปลูกทุกอย่างนะไม่ให้ที่ว่างเปล่า มียางพารา มีนา
ทำไมมันไม่เห็นเนาะ ร้อนเลย ต้นไม้ร้อนเห็นช่วงแดด ช่วงข้างบนมันเครื่องบินแล้วมั้ง
เข้าอุโมงค์แล้ว
เข้าอุโมงค์
เจาะภูเขาเลยนะตอนนี้กำลังเข้าในอุโมงค์
เข้าอุโมงค์แล้วเจาะภูเขาทั้งลูกเลยวิ่งใต้ภูเขา วิ่งใต้ภูเขาหูอื้อเลยเนาะ หูอื้อเลยรถไฟวิ่งวิ่งวิ่งใต้ภูเขา